ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.นำสื่อมวลชนเยี่ยมชมความพร้อมการเปิดเดินรถทางคู่สายเหนือช่วงลพบุรีปากน้ำโพระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร วงเงิน สองจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านบาท พร้อมประกาศแจ้งปรับเวลาเดินรถ ห้า ขบวน ขณะที่สถานีลพบุรี สอง เตรียมเปิดใช้ปลายปีนี้อย่างแน่นอน นายวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมความพร้อมการเปิดเดินรถทางคู่โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเหนือช่วงลพบุรีปากน้ำโพ ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร วงเงิน สองจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านบาท เดินทางด้วยขบวนรถไฟที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปยังสถานีรถไฟหนองโดนจังหวัดสระบุรี เพื่อรับฟังข้อมูลโครงการเกี่ยวกับการเปิดเดินรถไฟทางคู่แบบยังไม่ใช้ระบบอาณัติสัญญาณเต็มรูปแบบ ช่วงลพบุรีปากน้ำโพไม่ผ่านสถานีลพบุรี สอง สถานีแห่งใหม่จากนั้นออกเดินทางต่อไปตามเส้นทางรถไฟทางคู่ลพบุรีปากน้ำโพ ช่วงบ้านกับสถานีหนองโดนไปยังสถานีลพบุรี สอง เพื่อเยี่ยมชมทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ด้วยระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งขนานไปกับทางหลวงหมายเลข สามหกหก ทางเลี่ยงเมืองลพบุรี และเดินทางจากสถานีรถไฟลพบุรี สอง ไปตามเส้นทางรถไฟยกระดับและลดระดับลงเข้าสู่บริเวณสถานีโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นสถานีระดับเดิมที่สร้างใหม่แบบอนุรักษ์ ด้านนายวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.เปิดเผยว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมเปิดให้บริการโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ เฉพาะช่วงสถานีโคกกระเทียมสถานีปากน้ำโพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปสำหรับโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพเริ่มตั้งแต่สถานีบ้านกับจังหวัดสระบุรีไปสิ้นสุดที่สถานีปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ ครอบคลุมสถานีให้บริการทั้งหมด สิบเก้า แห่ง และที่หยุดรถอีก ห้า แห่งรวมถึงศูนย์ควบคุมการเดินรถหรือ Central Traffic Control แห่งใหม่ณสถานีนครสวรรค์และย่านกองเก็บของขนถ่ายตู้สินค้า ซี วาย อีกแห่งณสถานีเขาทองซึ่งสามารถรองรับทั้งผู้โดยสารและสินค้าตลอดแนวเส้นทาง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร นอกจากนี้โครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพระหว่างสถานีบ้านกับจังหวัดสระบุรีถึงสถานีโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรียังมีไฮไลท์สำคัญของโครงการคือทางรถไฟยกระดับยาวที่สุดในประเทศไทยระยะทางกว่า สิบเก้า กิโลเมตร ความสูงเฉลี่ย สิบถึงยี่สิบ เมตร พร้อมสถานีลพบุรี สอง ที่ขนานไปกับทางหลวงหมายเลข สามหกหก ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในเดือนธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทั้งนี้การรถไฟขอแจ้งประกาศปรับเปลี่ยนเวลาเดินรถไฟสายเหนือจำนวน ห้า ขบวนตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สอดคล้องกับการเปิดให้บริการเส้นทางรถไฟทางคู่ช่วงดังกล่าวดังนี้ หนึ่ง ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์สอง เส้นทางเชียงใหม่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สอง ขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์เจ็ด เส้นทางกรุงเทพหัวลำโพงนครสวรรค์ สาม ขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งศูนย์ เส้นทางบ้านตาคีกรุงเทพหัวลำโพง สี่ ขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง เส้นทางกรุงเทพหัวลำโพงสะพานหิน ห้า ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ศูนย์แปด เส้นทางเชียงใหม่นครสวรรค์ ซึ่งผู้โดยสารสามารถติดตามเวลาการเดินรถแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Train Tracking System หรือ ที ที เอส ที่สามารถตรวจสอบเวลาและตำแหน่งขบวนรถทุกขบวนได้แบบทันที ช่วยให้ผู้โดยสารและผู้ที่มารอรับสามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างสะดวกและอย่างแม่นยำยิ่งขึ้น สร้างความมั่นใจในการเดินทางแก่ผู้โดยสารตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง สำหรับการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ แบ่งออกเป็น สาม สัญญาหลักได้แก่สัญญาที่ หนึ่ง ช่วงบ้านกับโคกกระเทียม ระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร มีโครงการสร้างทางยกระดับ สิบเก้า กิโลเมตร และระดับพื้น สิบสาม กิโลเมตร พร้อมสถานีลพบุรี สอง ที่ขนานไปกับทางหลวงหมายเลข สามหกหก สัญญาที่ สอง ช่วงท่าแคปากน้ำโพระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร เป็นทางระดับพื้นทั้งหมด มีสถานีใหม่ หก แห่ง และสถานีที่ก่อสร้างทดแทน สิบเอ็ด แห่ง และสัญญาที่ สาม ระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม ซึ่งจะมีการใช้ระบบทางสะดวกอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-token ในการเดินรถระหว่างที่มีการติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณ โดยระบบอาณัติสัญญาณจะทยอยเริ่มเปิดใช้งาน และคาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ช่วงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากนี้โครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพยังเชื่อมต่อไปยังโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่สอง ในช่วงปากน้ำโพเด่นชัยและช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขออนุมัติโครงการทั้งนี้หากโครงการต่างๆดำเนินการแล้วเสร็จจะทำให้ขบวนรถไฟตรงต่อเวลามากขึ้น และสามารถลดระยะเวลาในการเดินทางลง เนื่องจากไม่ต้องหยุดรอหลีกทาง อย่างไรก็ตามรถไฟแห่งประเทศไทยมั่นใจว่าการเปิดเดินรถไฟในโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะช่วยเติมเต็มโครงข่ายระบบรางของประเทศไทยให้ครอบคลุมและเชื่อมโยงทุกภูมิภาคเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนแต่ยังเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจตามแนวเส้นทาง ทั้งการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวต่อไป สำหรับผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลข หนึ่งหกเก้าศูนย์ หรือ Facebook Fanpage ทีมพี
ในเรื่องของความพร้อม
อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วก็เตรียมที่จะ เดินรถในโครงการวันที่สามสิบพฤษภาคม
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉาย
นี้
หัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี
แล้วก็ในส่วนของอาณัติสัญญาณเนี่ยก็คง
รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ
ต้องใช้ระบบอาณัติสัญญาณที่เรียกว่า e
สวัสดีครับ
token ไปก่อนนะครับแล้วก็ คิดว่าคาดว่าจะพร้อมภายในปลายปีนี้นะครับเรื่องของเรื่องของระบบอาณัติสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่จะนำมาใช้หลังจากที่ระบบสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นำมาใช้แล้วเนี่ย เราจะทำในเรื่องของการปรับตารางการเดินรถให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาในการเดินทางของพี่น้องประชาชนผู้สัญจรโดยใช้เส้นทางรถไฟสายเหนือนะครับในส่วนของรถไฟช่วงลพบุรีปากน้ำโพนี้นะครับจะช่วย ทางคู่เนี่ยจะช่วยลดระยะเวลาของขบวนรถปกตินะฮะรถธรรมดาที่เมื่อก่อนใช้เวลาเกือบห้าชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าหากว่าเปิด ในช่วงนี้แล้วเนี่ยเปิดทางคู่เฟสหนึ่งแล้วจะลดระยะเวลาไปได้ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงแต่ในขณะที่หากว่าเป็นขบวนรถเร็วเนี่ยอาจจะลดระยะเวลาได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับอันนี้ก็เพราะว่า เส้นทางคู่ยังไม่พร้อมสมบูรณ์นะครับถ้าหากว่าเส้นทางคู่เฟสสองนะครับช่วงปากน้ำโพเด่นชัยใช่ไหมครับมีความ
พูดเด็กชิงมา
เด่นชัยแล้วก็เชียงใหม่เนี่ยมีความพร้อมนะครับก็จะสามารถลดระยะเวลาทั้งหมดนะครับตั้งแต่กรุงเทพถึงเชียงใหม่ไปได้ถึงประมาณสองชั่วโมงยี่สิบนาทีเลยทีเดียวนะครับจากที่เมื่อก่อนเคยสัญจรกัน ด้วยระยะเวลาประมาณสิบสี่ชั่วโมงครึ่งเนี่ยสิบสี่ชั่วโมงยี่สิบนาทีเนี่ยก็จะลดลงเหลือสิบสองชั่วโมงโดยขบวนรถเร็วของการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่นี่พูดถึง รถ เร็วปกติที่เราใช้กันอยู่นะฮะคือความเร็วประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าหากเรามีรถที่สภาพดีนะฮะรถขบวนที่ใหม่ขึ้นเราก็จะสามารถทำความเร็วได้สูงขึ้น นะฮะถ้าหากว่า รถแม็กซิมัมนะฮะถ้าความเร็วสูงสุดคือหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะสามารถ ทำระยะทางจากระยะเวลาจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ได้ในระยะเวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่าๆนะครับซึ่งอันนั้นก็คือเป็น ความมีประสิทธิภาพสูงสุดของทางคู่นะฮะทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองนะครับในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการปรับขบวนรถปรับรูปแบบการเดินทางเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้ท่านรองถากูลนะครับท่านช่วยตอบครับเชิญครับ
ครับใน ในส่วนของของการปรับรูปแบบการให้บริการ ในส่วนของสถานีลพบุรีสองเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าเราจะกำหนด นำรถเชิงพาณิชย์ทั้งหมดนะครับได้แก่รถรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษเนี่ยมาให้บริการที่สถานีลพบุรีสอง ในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ในระยะเวลาจากนี้ถึงวันที่ห้าเนี่ย จะให้บริการที่สถานีลพบุรีหนึ่งสถานีลพบุรีในเมืองเดิมนะครับเดิมเดิมทั้งหมด ซึ่ง ในการมาเปลี่ยนที่สถานีลพบุรีสองเนี่ยครับก็จะมีมีปัญหาอุปสรรคอยู่นิดนึงคือเนื่องจากระยะทางระยะระยะห่างระหว่างสถานีลพบุรีหนึ่งกับลพบุรีสองเนี่ยเป็นระยะทางเกือบสิบกิโลเมตรซึ่งค่อนข้างที่จะจะห่างพอสมควรซึ่งต้อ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 งเรียนว่าทางจังหวัดลพบุรีเองก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางการรถไฟเป็นอย่างมากในการติดตามการก่อสร้างแล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับซึ่งทางทางจังหวัดลพบุรีได้พยายาม อ อยู่ในขั้นตอนที่ที่จะหาผู้ประกอบการเดินรถ ขนส่งสาธารณะที่เชื่อมระหว่างสถานีลพบุรีหนึ่งกับลพบุรีสองมา มาให้บริการให้ทันภายในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ